โอเคเดี๋ยวลอง test ก่อนส่งนะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ไวท์บอร์ดนะครับ ตัวกระดานลบอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้อุปกรณ์นะครับก็จะมีตัว step motor สองตัวนะครับ แล้วก็ยึดเป็นเหล็กสกรูเพื่อที่จะให้แกนลบตัวนี้แปรงเราทำมาเป็นพิเศษนะครับยาวมากนะครับ ลากไปลากกลับนะครับ ระหว่างจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับ ก็จะวิ่งสลับกันปาดครั้งเดียวนะครับ เพียงแค่กดปุ่มที่ตัวนี้นะครับ ในกล่องตัวนี้ก็จะมีตัวสวิตช์สำหรับกดให้ แปรงลบกระดานวิ่งไปกลับนะครับ กดครั้งเดียวเขาจะทำงานเองอัตโนมัตินะครับ มี switching หนึ่งตัวตัว drive motor สองตัว เพราะว่า step motor ก็จะอยู่ด้านล่างด้านบนนะครับ เป็นตัว NEMA สิบเจ็ด นะครับปึ๊บควบคุมโดยบอร์ด Arduino Nano นะครับ ด้านข้างจะมีตัว step down แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์ให้เป็น ห้า โวลต์เพื่อที่จะเลี้ยงบอร์ด Arduino นะครับ ประกอบอยู่ในกล่องไฟ อันนี้ก็เป็นสวิตช์เนาะ ปึ๊บ เสียบไฟจากด้านข้างนะครับ จะเป็นปลั๊กไฟเนาะ อ่า ตัวนี้ออกจากด้านข้างปึ๊บขึ้นมา เอามาเสียบเข้าที่ตัวปลั๊กไฟเลยนะครับ ก็เสียบคาไว้ได้เสียบคาไว้ได้เลย ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ตัว อ่าพวกอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะเข้ามาต่อที่ตัวกล่อง ตัวนี้จะเป็นตัวกล่องควบคุมหลักนะครับ อ่า จะมีตัว limit switch สองตัวนะครับ อ่า จะมีทั้งสองข้างนะครับปึ๊บ แล้วก็วิ่งไปด้านนู้นนะครับ เมื่อสั่งการมอเตอร์ อ่า เมื่อเรากดปุ่มนะครับ ตัวมอเตอร์ทั้งสองตัวก็จะทำงานพร้อมกันอยู่แล้วนะครับ ตัวแกนแปรงลบเราก็จะวิ่งนะครับ วิ่งมาปุ๊บ จนกว่าจะไปแตะที่ตัวอ่า limit switch นะครับ พอแตะ limit switch ปุ๊บอ่าตัวมอเตอร์ก็จะหยุดการทำงานไปนะครับอ่าแล้วก็ตัวงาน ทรี ดี Print นะครับปุ๊บยึดล่างยึดบนใส่ไฟ step อ่าใส่ไฟ limit switch วิ่งด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นงาน ทรี ดี Print นะครับ ด้านล่างตัวแปรงนะครับ มันจะเป็นไม้นะครับผม เป็นไม้ยาวนะครับ แล้วก็ผมเอาตัวเป็นโฟม อ่าเดี๋ยวหยิบให้ดู อ่าจะเป็นโฟมประมาณนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ก็ใช้ได้สักพักนึงอยู่นะครับ อ่าการเปลี่ยนนะครับก็คือถอดน็อตตัวนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วตัวเนี้ยมันก็จะหมุนได้ก็หมุนเปิดออกมา แล้วก็ทำการเปลี่ยนหรือล้างแปรงได้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมด เดี๋ยวผม list ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ การทำงานกดได้เลยนะครับปึ๊บ อ่า มอเตอร์ก็จะวิ่งไปนะครับอ่ามอเตอร์ทั้งสองตัวก็จะปั่นตัวสกรูตัวแปรงก็จะวิ่งตามรางไปทำการลบกระดานที่เราเขียนไว้นะครับ ตัวนี้อาจจะทำงานช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าอ่า มันใหญ่ตัวอันเนี้ยตัวบอร์ดอะประมาณเมตรกว่าเมตรห้าสิบนะครับอ่าแล้วลองเขียนเลยปึ๊บ อ่า test ให้ดูเลย ผมอาจจะ speed อาจจะ speed คลิปนิดนึงนะครับ จะได้เห็นไวๆ อ่าอันนี้ลองดูแบบช้าๆก่อนนะครับ ลองดูช้าๆอ่าสังเกตดูด้านหลังนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ค่อนข้างเอี่ยมเลย เพราะว่า อ่าตัวเนี้ยผมใส่แรงกดเยอะ สังเกตดูโฟม มันจะบี้เลยนะครับ โฟมจะบี้เลย พอแรงกดเยอะปุ๊บทำให้ไปอ่ามันลบเอี่ยม พอลบเอี่ยมปุ๊บ มอเตอร์มันก็จะทำงานหนัก เพราะเราใส่แรงกดเข้าไปนะครับ เราใส่แรงกดอันนี้ อันนี้เหลือนิดนึง อันนี้จะเหลือนิดนึงนะครับ อันนี้คือตอนที่เขาใกล้อ่าใกล้เสร็จแล้วนะครับ สังเกตดูที่ตัวนี้นะครับ ปึ้งอ่า เขาจะวิ่งมาชนที่ตัว limit switch หลังจากนั้นเขาจะหยุด พอหยุดแล้วเขาจะหมุนกลับ อ อา เขาอาจ เขาจะ อ่าหนีออกจากตัว limit switch นิดหนึ่งนะครับ แค่นั้นเลย พอแปรงมันอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ พอเรากดปุ่มอีกทีนะครับ เรากดปุ่มอีกทีปึ๊บอ่า เขาก็จะวิ่งจากด้านนี้ไปด้านโน้นนะครับอ่าแค่นั้นเลย แล้วระหว่างที่ทำงาน ตัวกล่องไฟมันจะดับนะครับ ระหว่างที่ตัวมอเตอร์กำลังทำงานแปรงกำลังลบกระดานไปเนี่ย ตัวไฟมันจะดับนะครับ แต่พอมาชน limit switch ไม่ว่าจะด้านไหนก็แล้วแต่ตัวไฟก็จะติด พอไฟติดปุ๊บแสดงว่าสถานะพร้อมใช้งานเราสามารถกดได้นะครับอ่าแต่ตัวเนี้ยไฟไฟไฟมันปิดอยู่ แต่เรากด มันก็กดได้นะครับ แต่เครื่องก็จะไม่ได้ทำงานอะไรนะครับอ่าตัวนี้ก็จะมีไฟติดด้วยเวลาสถานะพร้อมกดนะครับอ่าอันนี้เขาก็ทำงานไปเรื่อยๆนะครับทำงานไปเรื่อยๆ อ่าอันนี้ต้องหยอดน้ำมันนิดนึงอาจจะมีเสียงนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับ ปึ๊กอ่า อ่าเห็นไหมพอเขาแตะปุ๊บเขาจะหยุดการทำงานแล้วจากนั้นก็จะเอาแปรงออกจากอ่าตัว limit switch นิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้การทำงานต่อไปได้นะครับอ่ะ ไฟสีเขียวก็จะติดนะครับ หลังจากเขามาแตะตัว limit switch เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราก็กดปุ๊บมันก็จะวิ่งต่อนะครับ มันก็จะวิ่งจากข้างนี้ไปข้างโน้นเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้นะครับอ่ากระดานไวท์บอร์ดลบอัตโนมัตินะครับ